หลักการของความมั่งคั่งตอนที่2 นีล ผมจะเปลี่ยนวิธีคิดได้ยังไง วิธีที่ผมคิดเกี่ยวกับสิ่งใดก็คือวิธีที่ผมคิดเกี่ยวกับสิ่งนั้น ความคิดของผม ทัศนคติของผม มโนคติต่างๆ ไม่ได้สร้างขึ้นภายใน1นาทีนะครับ ต้องขอเดาว่ามันเป็นผลจากประสบการณ์นานปี ใช้เวลาทั้งชีวิตหล่อหลอมขึ้นมา พระองค์พูดถูกเรื่องวิธีที่ผมคิดเกี่ยวกับเรื่องเงินทอง แต่ว่าผมจะเปลี่ยนมันยังไงล่ะครับ ก็อด นี่เป็นคำถามสำคัญสุดเลยนะ วิธีสร้างสรรค์ตามปกติของคนส่วนใหญ่ คือกระบวนการ3ขั้น ซึ่งก็คือความคิด ถ้อยคำ และการกระทำ สิ่งที่มาเป็นอันดับแรกคือความคิด มโนคติตั้งต้น แนวคิดแรกเริ่ม ต่อมาคือถ้อยคำความคิดส่วนใหญ่จะผันตัวเองเป็นถ้อยคำในที่สุด ซึ่งมักจะออกมาเป็นคำพูดหรือการเขียน นี่คือการเพิ่มพลังให้ความคิดด้วยการผลักออกสู่โลก ให้เป็นที่สังเกตรับรู้จากผู้อื่น สุดท้ายในบางกรณีถ้อยคำจะกลายเป็นการกระทำ แล้วเธอก็จะได้สิ่งที่เรียกว่าผลลัพธ์ปรากฏขึ้นในโลกกายภาพของสิ่งที่เริ่มต้นจากความคิด ทุกสิ่งในโลกที่มนุษย์สร้างขึ้นจะปรากฏเป็นรูปเป็นร่างด้วยวิธีนี้ หรืออาจด้วยรายละเอียดที่ต่างกันไป โดยอาศัยการสร้างสรรค์จากทั้ง3ระดับ แต่ว่าตอนนี้ปัญหาก็คือจะเปลี่ยนความคิดสนับสนุนได้อย่างไร ใช่เป็นคำถามที่ดีมาก และก็เป็นคำถามสำคัญด้วย เพราะหากมนุษย์ไม่ยอมเปลี่ยนความคิดสนับสนุน ความคิดรากฐาน บางอย่างของตนแล้วก็ มนุษยชาติจะทำลายตนเองจนสูญพันธุ์ได้ วิธีที่เร็วที่สุดในการถอนรากความคิด ความคิดสนับสนุนคือการให้กลับกระบวนการความคิดไปถ้อยคำและไปที่การกระทำ นิวช่วยอธิบายหน่อยสิครับ ก็อดจงทำสิ่งที่สอดคล้องกับความคิดใหม่ที่เธอต้องการมี จากนั้นให้พูดถ้อยคำที่สอดคล้องกับความคิดใหม่ที่เธอต้องการมี ถ้าทำอย่างนี้มากพอ เธอจะฝึกจิตใจให้คิดแบบใหม่ได้ นิวฝึกฝนจิตหรือครับ มันไม่ใช่การควบคุมจิตใจหรือนี่ ไม่ใช่การครอบงำจิตใจหรือครับแบบนี้ ก็อด แล้วเธอรู้หรือเปล่าล่ะว่าใจของเธอไปได้ความคิดที่มีอยู่ตอนนี้มาอย่างไร เธอไม่รู้หรือว่าโลกได้ครอบงำจิตใจเธอให้คิดอย่างที่เธอคิดอยู่นี่แหละ ไม่ดีกว่าหรือถ้าเธอจะครอบงำจิตใจตัวเองแทนที่จะปล่อยให้โลกเป็นคนทำน่ะ ไม่ดีกว่าหรือถ้าจะมีความคิดแบบที่เธอต้องการจริงๆแทนที่จะเป็นความคิดของคนอื่นใช่ไหม ไม่ดีกว่าหรือถ้าเธอจะพร้อมสรรพด้วยความคิดสร้างสรรค์เชิงรุกแทนที่จะเป็นปฏิกิริยาเชิงรับ ทว่าจิตใจเธอเต็มไปด้วยความคิดเชิงรับซึ่งได้มาจากประสบการณ์ของคนอื่นอีกที น้อยเหลือเกินที่ความคิดเธอจะมาจากข้อมูลที่ประมวลขึ้นเอง และน้อยกว่านั้นอีกที่จะมาจากความชอบของเธอเอง ความคิดรากฐานเรื่องเงินทองเป็นตัวอย่างที่ชัดที่สุด ความคิดที่เธอมีต่อเงินว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดี ไปกันคนละทางกับประสบการณ์ของเธอเลย จริงๆแล้วการมีเงินช่างวิเศษจริงๆ เธอจึงต้องวิ่งพล่านและโกหกตัวเองเรื่องประสบการณ์ของเธอ เพื่อจะคงความชอบธรรมให้ความคิดรากฐานนั้นต่อไป เคยสังเกตตัวเองไหมครับว่าความคิดที่เรารับมันมาก่อนและเรายึดมันเอาไว้พอเราได้รับรู้แนวความคิดใหม่ที่ขัดแย้งหรือไม่สอดคล้องกับแนวคิดเดิมของเรา เรามักจะปฏิเสธมันทันทีเพราะเราเชื่อว่าแนวคิดเดิมของเรานั้นถูกต้องกว่าใช่กว่าแนวคิดใหม่ก็กว่าเราจะเชื่อแบบนั้นหมายถึงแบบเดิมนะคะเราก็ถูกปลูกฝังหรือตอกย้ำความเชื่อเดิมของเรามานานหลายปีแล้วอยู่ๆจะให้ทิ้งของเดิมมารับของใหม่บางทีแค่จะเปิดใจให้กว้างยอมรับฟังยังไม่ยอมจิตเรามันรับไม่ได้และไม่ยอมรับหรือปฏิเสธแนวคิดใหม่เป็นอัตโนมัติโดยทันทีอีกด้วย ซึ่งตรงนี้ต้องฝึกฝนจนสังเกตเห็นทุกความคิดที่เกิดขึ้นให้ได้จึงจะแยกแยะและเห็นกระบวนการทำงานของจิตตรงนี้ได้ ท้ายนี้ความคิดของแอดมินนะคะ ความคิดนี้ฝังรากลึกในตัวเธอไม่เคยเลยที่เธอจะเฉลียวใจว่าความคิดที่เธอมีต่อเรื่องเงินอาจไม่ถูกต้องก็ได้ ดังนั้นสิ่งที่เราจะทำตอนนี้ก็คือนำข้อมูลที่ประมวลขึ้นเองมาใช้ นั่นคือวิธีที่เราจะแก้ไขความคิดรากฐานและทำให้เป็นของเธอเองไม่ใช่ของคนอื่น ข้อมูลที่ประมวลขึ้นเองตรงนี้ก็คือ ความรู้สึกว่าการมีเงินมันช่างวิเศษจริงๆ เรารู้สึกแบบนี้หรือเปล่า ถ้าใช่ก็จงรวบรวมความคิดจดจ่อเข้าไป ที่ความรู้สึกว่ามีเงินแล้วรู้สึกดี เมื่อมีความคิดอื่นที่ขัดแย้งกับความรู้สึกนี้ หรือเกิดคำพูดที่ขัดแย้งกับความรู้สึกนี้ เช่น เฮ้อ ลำบากจังไม่มีเงินเลย เป็นต้น ให้รู้ว่าคิดหรือพูดผิดพลาดไปแล้ว ให้เปลี่ยนความคิดและคำพูดใหม่ทันที ต้องฝึกการสังเกตให้ดี ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ เป็นระยะเวลานานพอ ประสบการณ์เกี่ยวกับเงินทองในชีวิตของเราก็จะเปลี่ยนไปจริงๆ ตามสิ่งที่เราคิดและพูดเกี่ยวกับมันอยู่บ่อยๆ ตอนท้ายนี้เป็นความคิดเห็นของแอดมินนะคะ แต่ว่าเธอยังมีความคิดรากฐานเรื่องเงินทองอีก ที่ฉันยังไม่ได้พูดถึง คิดรากฐานแรกก็คือเรื่องของเงินเป็นสิ่งไม่ดีจากแอดมินค่ะ ก็อดความคิดที่ว่าสิ่งต่างๆมีไม่พอ ที่จริงความคิดนี้ของเธออย่างรากลึกลงไปในทุกเรื่อง เช่น เงินไม่พอ เวลาไม่พอ ความรักไม่พอ อาหารไม่พอ น้ำไม่พอ และความเมตตาในโลกไม่พอ อะไรก็ตามที่เป็นสิ่งดีสิ่งนั้นไม่เคยมีพอ จิตสำนึกที่ครอบงำมนุษยชาติเรื่องความไม่พอนี้เอง ได้สร้างโลกใบที่เธอเห็นอยู่นี้ขึ้นมา และก็สร้างซ้ำแล้วซ้ำอีก พี่ฝนขอเสนอความคิดเห็นนะคะ สิ่งที่เราพูดออกมา ซ้ำๆย้ำๆมันเกิดจากเราคิดก่อน แล้วเราก็พูดออกมานะคะ สิ่งนั้นมันก็เลยเกิดขึ้นจริง เรามาฟังวิธีแก้ในคลิปที่ 3 คลิปสุดท้ายเรื่องของเงินทองนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วเจอคำตอบ คุณที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ